เรียนให้ที่ประชุมได้รับทราบ ถ้อยคำที่แก้ไขนั้น คือญัตติที่พูดว่ารัฐบาลกดขี่ข่มเหงข้าราชการ ความจริงแล้วข้อความนี้โดยทั่วไปแล้วก็ไม่ควรจะต้องแก้ไข แต่ว่าต้องกราบเรียนว่าขณะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็กลัวฝ่ายค้านมากครับ แล้วก็เรียกว่ากลัวชนิดว่าต้องเลือก ประธานเพื่อมาสู้กับนาย Chuan ใช้คำอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ว่ายังก็ตามเราก็ทำหน้าที่ของเราไปตามปกติ โดยเห็นว่าเมื่อประธานได้ขอร้องให้แก้ไขคำว่ากดขี่ข่มเหงข้าราชการ ให้เป็นอย่างอื่นเราก็เลยแก้เป็นอย่างนี้ครับ แก้เป็นว่ารัฐบาลชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มเหงรังแก ประชาชนแก้แล้วหนักกว่าเดิมครับท่านประธานครับ แต่ว่าเมื่อสั่งให้แก้ก็แก้ให้แต่แก้แล้วก็หนักกว่าเดิม